สุดปังครับพี่น้องประกันสังคมม สี่สิบ กลุ่มนี้นะครับเตรียมรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้สองงวดในรวดเดียวเข้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับมาดูกันว่าคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่าขอบคุณข้อมูลนะครับกับเพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะครับเขาได้มีการประกาศจากทางประกันสังคมนะครับว่าพี่น้องม สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดนะมีชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยานะครับคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รายใหม่นะครับระหว่างวันที่ สี่ สิงหาถึง ยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ยระหว่างนี้คุณจะจ่ายหรือว่าสมัครในระหว่างนี้นะครับจะได้รับเงินเยียวยา สอง เดือนก็คือเดือนละ ห้าพัน นะครับ สอง เดือนคือ หนึ่งหมื่น บาทโอนรวดเดียวเท่านั้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ดังนั้นพี่น้องคนใดนะครับที่อยู่ในสามจังหวัดนี้และลงทะเบียนในวันนี้เตรียมรับเงิน ยี่สิบแปด กันยายนนี้อย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือใครที่ผูกแล้วก็ลองเช็คโอนเงินเข้าว่าเงินเข้าปกติไหมเพื่อที่จะได้รับเงินแบบไม่มีปัญหานะครับสำหรับพี่น้องกลุ่มอื่นๆนะครับทีมงาน satangmedia กำลังทำสรุปอยู่นะครับว่าใครจะได้เงินวันไหนบ้างแล้วก็จะอธิบายครบเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปหน้าหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับคำถามไหนที่สตางค์ไปหาคำตอบได้จะทำคลิปที่เป็นประโยชน์มาบอกคุณแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการแจกเงินของทางรัฐบาลด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ